สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำการสร้างสื่อแบบแอนิเมชันนะครับ โดยเราจะนำรูปของเรานะครับ จากภาพนิ่งมาทำเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปหาภาพเคลื่อนไหวที่เป็นฉากหลังนะครับ มาประกอบเป็นสื่อการเรียนการสอนอย่างนี้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างต้องใช้โปรแกรมอะไรนะครับ ก็จะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องไปหาโปรแกรมที่ใช้ในการบันทึกหน้าจอก่อนนะครับ โดยการเปิด Google ขึ้นมาครับ เสร็จแล้วเข้าไปเว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า GifCam นะครับ พิมพ์ GIFCAM ในช่องค้นหาเลยครับ พอพิมพ์เสร็จนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บนี้เลยนะครับ เว็บแรกเลยบล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ GifCam Blog นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไปเพื่อจะไปดาวน์โหลดโปรแกรม GifCam นะครับ พอเรามาที่เว็บ GifCam นะครับ ให้มาตรงเวอร์ชัน6.5 ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ เสร็จแล้วมันจะพาเรามาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ GifCam Zip เวอร์ชัน6.5 719K นะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ มันจะเป็นไฟล์ zip นะครับ แล้วก็แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์เสร็จแล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ จากนั้นผมจะแชร์ลิงก์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลิงก์คลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งมันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ พอเรากด play อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเราจะไปแคปเอาภาพเคลื่อนไหวเป็นฉากหลัง โดยใช้โปรแกรมเว็บแคม GifCam นี่แหละนะครับ นะ GifCam นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จครับ เราจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมาไฟล์เดียวนี่แหละ กดดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นภาพแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับเราก็เปิด วิดีโอ YouTube ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะปรับขนาดไซส์นะครับ ของจอตัวนี้เป็นโหมดโรงภาพยนตร์นี่ครับเนี่ยเป็นโหมดโรงภาพยนตร์ครับ จากนั้นก็เอากล้องเราเนี่ยครับ ตัวนี้มองเป็นกล้องนะครับมองเป็นกล้องสี่เหลี่ยมตัวนี้มองเป็นกล้องนะครับ ผมก็จะเริ่มจากจับที่มุมนี้นะครับ จับที่มุมนี้ของภาพนะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาไว้ตรงมุมซ้ายล่างนะครับไว้มุมขวาล่างนะครับ เนี่ยจะเป็นลูกศรเฉียงๆแล้วก็ปรับแบบนี้ครับ มองภาพตัวนี้ให้มันเป็นลักษณะ 16:9 นะครับ หรือใกล้เคียงที่สุดกันแล้วกันนะครับ พอเราปรับได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะบันทึกนะครับ บันทึกภาพเคลื่อนไหวนี้นะครับ เป็นการแคปหน้าจอเป็นแอนิเมชันนะครับ วิธีการก็ให้กด play ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มากด rec ตรงนี้ครับ แล้วก็ดูว่ามัน โอเค ระวังตัวนี้ด้วยนะครับ เนี่ยมันจะมีโฆษณาตัวนี้เข้ามานะครับ เดี๋ยวผม stop ไปก่อนครับ หยุดใหม่ครับ ทีนี้ผมจะเริ่มใหม่นะครับเมื่อกี้มันมีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ผมก็จะมาที่สามเหลี่ยม แล้วก็ new ครับ new ก็คือเริ่มอัดใหม่นะครับ จากนั้นจะมา play ใหม่ครับ play ครับกด rec ครับ โยกซ้ายขวาครับ กลับมาที่เดิม stop โอเคนะครับ พอ stop เสร็จนะครับ ไม่ต้องอัดนานนะครับ มันเป็นลักษณะวนลูปอยู่แล้วนะครับ ซ้ายขวาหยุดอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ คลิกครับ แล้วก็มา preview ครับดูตัวอย่างที่เราอัดนะครับ ใช้ได้ไหมครับ เดี๋ยวรอให้มัน process แป๊บนึงนะครับ นะโอเค โชว์ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ก็จะโคมไฟก็จะแกว่งไปแกว่งมาลูกโลกก็จะหมุนครับ อันนี้ก็จะขยับนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้แบบนี้เรียบร้อยนะครับเราก็ปิด preview ครับ แต่ถ้าเราจะอัดใหม่ก็ทำเหมือนเดิมครับ มาตรงนี้แล้วก็ new แล้วก็เริ่ม rec ใหม่ ตัวนี้ก็เริ่ม play นะครับ ทีนี้สมมติว่าผมพอใจแล้วนะครับ ผมก็ save ครับตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ save นะครับแล้วก็เลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหนครับสมมติว่าผมจะตั้งชื่อว่า BG ครับเป็นฉากหลังนะครับ เสร็จแล้วก็กด save ไว้ที่ desktop ก็แล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ไปเตรียมรูปภาพของเรานะครับตอนนี้ผมปิดไปเลยนะครับคลิปแคมนะครับเราก็ไปเตรียมรูปภาพของเรานะครับที่เรามีอยู่แล้วใน คอมนะครับเนี่ยสมมติว่าผมไปเอาภาพนี้แคปมาจากซูมนะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่เอามาเป็นตัวอย่างได้นะครับ พอเรามีภาพของเราเสร็จแล้วก็ไปตัดฉากหลังก่อนนะครับ วิธีตัดฉากหลังง่ายๆ ก็เปิดเว็บขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่เว็บที่ชื่อว่า remove.bg ครับเร็วที่สุดเลยครับ remove.bg นะครับหน้าตาของเว็บนะฮะจากนั้นอัปโหลด image ขึ้นมาครับแล้วก็ไปเอาภาพของเราเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะตัดฉากหลังให้เรานะครับ เรียบร้อยนะครับ พอตัดฉากหลังให้เราไปที่ edit ครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการตัดภาพนี้ออกเป็น 2 ภาพครับ ภาพแรกก็คือมาใช้ครับ erase ยางลบครับ แล้วก็ปรับครับลบนะครับเนี่ยลบหัวออก <laughs> ลบหัวหรือลบใบหน้าของเราออกไปครับ แบบนี้ครับ ให้เหลือแค่นี้ก็พอ แบบนี้นะครับ ลบเสร็จก็นะครับ save ครับมาตรงนี้ครับดาวน์โหลดครับกดดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด Image ครับแล้วก็เอามาไว้นะนี่ผมโหลดแล้วนะครับ ผมก็ไม่ทำซ้ำนะครับ ถือว่าโหลดแล้วนะครับ พอเราโหลดอันที่ 1 เสร็จนะครับ ทีนี้เราก็กดปุ่มนี้ครับ กลับคืนมานะครับ กลับคืนมา ทีนี้เอาแต่หน้านะครับ ลบตัวออกนะครับ แบบนี้นะครับเอาแต่ ถึงคอ ถึงคาง แบบนี้นะครับ แล้วก็ลบออกไปนะครับ นี่ครับ ลบเร็วๆให้ดูนะฮะ แต่ถ้านะครับเราลบเกินครับสมมติแบบนี้มันแหว่งนะครับ เราอยากเอาคืนก็มาที่ restore นะครับ restore แล้วก็ไปคลิกนะครับเนี่ยค่อยๆเก็บเอาคืน เก็บรายละเอียดเอาคืนอย่างเงี้ยครับ ตัว restore คือเอาคืนนะครับ ตัว erase ก็คือลบออกอย่างเงี้ยนะครับ พอเราได้นะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลด image ครับ เสร็จแล้วก็เซฟเป็นเฉพาะส่วนหัวส่วนหน้า มันก็จะเป็น 2 รูปแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เซฟไว้นะครับ พอเราได้ 2 ภาพเสร็จนะครับ เราก็ไปเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ เปิด PowerPoint ขึ้นมานะฮะ จากนั้นก็ไปแทรกรูปครับรูปภาพที่เรานะครับ แยกตัวแยกหัวครับผมแยกออกมาแล้ว 2 รูปนี้นะครับเอาเข้ามาพร้อมกันก็ได้ครับก็เข้ามาพร้อมกันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ทำการ crop นะครับ ส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ คลิกไปที่ crop ตัดครับรูปแบบรูปภาพ crop ตัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัดช่องว่างทิ้งครับ crop ทิ้งไปเลยครับ ใบหน้าก็เหมือนกันครับ ส่วนไหนที่เป็นช่องว่างนะครับ เราก็ตัดออกครับ แบบนี้ครับ ตัดไปเลยนะครับ ตัดชึบนะครับ แล้วก็ลองมาประกบกันดูนะครับ นี่กลับมาเป็นหน้าเดิมแล้วนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับ เราก็ไปเปิดโปรแกรมนะครับ Clipchamp ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปิด PowerPoint ของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็วางแผนหลักนะครับ เราจะแคปนะครับให้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้นะครับ ทีนี้นะครับวิธีการนะครับ คลิกไปที่ใบหน้าก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีกรอบแบบนี้นะครับ เราจะเอาหน้าตรงหรือหน้าเอียงก่อนก็แล้วแต่นะครับสมมติว่าผมจะเอาหน้าเอียงก่อนนะครับ ก็เอียงมาทางนี้นิดนึงครับอย่าเอียงเยอะนะครับอย่าเอียงเยอะ เอียงนิดนึงนะครับ เอียงนิดนึงครับ แล้วก็คีย์บอร์ดขยับครับคีย์บอร์ดขยับให้มันลงล็อกลงหน้าลงคอนะครับ คลิกที่ว่างนะครับ อย่าให้เกิดกรอบครับ คลิกที่ว่าง แล้วกดเฟรม1ครั้งครับ เป็นการแคปภาพนี้ไว้นะครับ จากนั้นคลิกไปที่รูปเรานะครับ ปรับมาหน้าตรงครับปกติ ขยับนิดนึงครับ แล้วคลิกที่ว่างข้างนอกนะครับ กดเฟรมอีก1ครั้งครับ อันนี้เป็นถ่ายภาพครั้งที่2ครับ จากนั้นคลิกไปที่ใบหน้าเรานะครับจับเอียงมาด้านนี้บ้างครับ นิดนึง อย่าเยอะนะครับ ขยับให้อยู่ในเฟรมนะครับ คลิกที่ว่างกดเฟรมอีกครับ เป็นภาพที่3ครับ จากนั้นผมก็ขยับมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ จะใช้สัก4ภาพก็แล้วกันครับ อันนี้กลับมาหน้าตรงปกติ ก็กดเฟรมครับ อันนี้4ภาพแล้ว จากนั้นมาตรงนี้ครับ มาดูตัวอย่างครับ มาที่สามเหลี่ยมแล้วก็ preview ดูครับ นะครับ มันก็จะเร็วนะครับ ทีนี้ทำไงให้มันดูช้านะครับ เพราะมันเร็วมากมันก็ไม่เหมือนจริงไม่ smooth เท่าไหร่ วิธีการมาที่ edit ครับ มาที่ edit นะครับ จากนั้นตรงนี้มันก็จะมีเฟรมทั้งหมด4เฟรมแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะคลิกขวาครับในเฟรมแรก แล้วก็เลือก Keyboard Input ครับภาพแรกนี้ผมจะใช้ 0.3 ครับแล้วก็ปิดลงไปครับ จากนั้นขยับมาภาพที่2ครับ คลิกขวาครับ Keyboard Input นะภาพแรก 0.3 ภาพที่ 2 ผมจะเอา 0.4 ครับ ภาพที่3ครับ Keyboard Input นะครับผมจะเอาสัก 0.6 ครับ แล้วก็ภาพสุดท้ายนะครับ คลิกขวา Keyboard Input นะครับ ผมจะเอาสัก 0.8 นะครับ ก็ลองดูนะครับ ไม่มีเลขไหนที่ว่าถูกต้องนะครับ ก็ลองดูก่อนครับ จากนั้นก็ Preview ดูครับ กด Preview นะครับ ทีนี้ก็สังเกตว่ามันไม่ได้เร็วมากนะครับก็ค่อยๆขยับไป ครับ ถ้ามันนานไปก็ลดตัวเลขลง ถ้ามันเลขน้อยก็จะเร็วครับ เลขมากมันก็จะช้าครับ แล้วก็ พอเราได้แบบนี้เสร็จนะครับ เราก็เซฟครับ กดปุ่มเซฟ นะครับ แล้วก็เซฟไว้นะครับ ในเครื่องของเราก่อนนะครับ ตั้งชื่อให้ดีๆว่าชื่ออะไรนะครับ สมมติว่าผมตั้งชื่อว่า GIF 1ก็แล้วกัน GIF 1กดเซฟอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเซฟเป็นไฟล์ GIF ของเราลงไปที่คอมเรียบร้อย ทีนี้นะครับ เดี๋ยวปิดลงไปนะครับสมมติว่าผมจะเอาภาพนั้นขึ้นมาครับ วิธีการนะครับก็ไปที่แทรกรูปภาพ ครับจากอุปกรณ์ครับ ก็จะไปเอาภาพ BG ครับที่เราเซฟภาพแรกเข้ามาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ GIF นะครับแล้วก็ลอง ขยายดูครับ ขยายมันเต็มจอนะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างเราก็ ปรับฉากหลังไปเลย คลิกขวาจัดรูปแบบพื้นหลัง ครับ แล้วก็ ดูดสีตัวนี้นะครับ ให้มันเนียนเป็นพื้นสีเดียวกันไปเลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าไม่อยากทำเป็นฉากหลังก็ใช้รูปสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ ใช้รูปสี่เหลี่ยมมา วาดเป็นกล่องแบบเดียวกันก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มี นะครับ แล้วก็เติมสีลงไปครับ เติมสีครับ สีนี้ทำให้มัน ดูกลืนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะครับ อันนี้คือส่วนของครับฉากหลังที่เราแคปภาพแรกนะครับ จากนั้นเราก็ไปแทรกรูปคลิปเมื่อสักครู่นี้เข้ามานะครับ แทรกรูปภาพจากอุปกรณ์ครับ ผมตั้งชื่อว่า GIF 1ครับ ก็แทรกเข้ามาครับเห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็ภาพมันก็ขยับละครับ แต่มันมีนะครับสีขาวนะครับ มันไม่สวยเห็นไหมครับ มันมีสีขาวอยู่ข้างหลังด้วยมันไม่สวย เพราะฉะนั้นเราต้องไปตัดฉากหลังสีขาวออกนะครับ วิธีการครับไปเอาฉากหลังออกทำยังไงนะครับเราก็เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาอีกครับ เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาอีกครับ แล้วพิมพ์คำว่า edit image online ครับพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ edit แปลว่าแก้ไข image รูปภาพออนไลน์ก็ออนไลน์นะครับ จากนั้นนะครับไปที่เว็บนี้ครับ onlineimageeditor.com free online image editor คลิกเข้าไปตรงนี้ครับ จากนั้นมาตรงนี้ครับ upload an image ครับ แล้วก็ไปเลือกภาพ GIF 1ของเราครับ แล้วก็กด Open เข้ามาครับ เนี่ยมาแล้วครับภาพคลิปหนึ่งของเราเข้ามาในนี้แล้วนะสีขาวนะครับ ทีนี้เราจะเอาพื้นหลังออกยังไงนะครับ ถ้าพื้นหลังมันออกแล้วมันจะมองทะลุเป็นตารางหมากรุกเลยครับ มาที่ Advanced ตรงนี้ครับ Advanced นะครับ แล้วคลิกไปตรงนี้ครับ Transparency คลิกครับ จากนั้นนะครับเมาส์เราจะเป็นรูปมือนะครับ คลิกลงไปตรงสีขาวนะครับ แล้วก็รอให้มันประมวลผลสักครู่เห็นไหมครับ มันจะลบสีขาวออกหมดแล้วนะครับ เป็นตารางหมากรุกเรียบร้อยครับ เราก็มาบันทึกตรงนี้ครับ คลิกบันทึกครับ แล้วก็คลิก Save Image ตรงนี้ครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อครับ ผมจะตั้งชื่อว่า GIF 2ก็แล้วกันครับ GIF 2คือไฟล์ที่นะครับลบฉากหลังเรียบร้อยพร้อมใช้งานกด Save ครับ เรียบร้อย พอเซฟเสร็จเราก็กลับมาที่ PowerPoint นะครับ ผมจะเปลี่ยนรูปภาพครับ เปลี่ยนจาก GIF 1เป็น GIF 2เรียบร้อยเห็นไหมครับ เนี่ยเราก็จะได้นะครับภาพของเรานะครับ ที่ไม่มีฉากหลังครับและจากภาพนิ่งนะครับ กลายเป็นภาพเคลื่อนไหวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนเราจะเอาไปไว้ตำแหน่งไหนของภาพก็แล้วแต่ครับก็ลองไปปรับไปขยับดูครับเนี่ยนะฮะแล้วเราก็จะได้นะครับการ์ตูนแอนิเมชันหรือว่างานแอนิเมชันนะครับเอาไปใช้งานนะฮะถ้าเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ก็ส่งออกเป็นวิดีโอนะครับหรือจะเอาตัวนี้ไปทำเป็นนะครับสื่อการสอนครับแล้วก็มีคำบรรยายมีอะไรตรงนี้นะครับอัดเสียงเข้าไปนะครับก็น่าสนใจแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างการทำแอนิเมชันนะครับโดยความคิดสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ครับสามารถที่จะสร้างได้ทุกคนนะครับ ถ้าทำตามขั้นตอนนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ